โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำแอปทำอินโทรนะครับผม ของผมเองที่เราก็ใช้นะจ๊ะเนี่ยเมื่อกี้ก็ลองใช้ไป นะครับ อันนี้อินโทรซ้ำเฮ้ย โอเคเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีอินโทรให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาอินโทรนี้แล้วกันนะครับ โหลดเข้ามาปุ๊บ เป็นคลิปสั้นๆนะครับของเราเอง เราไม่ทำคลิปยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมขอกอก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไป เราก็มาหาอินโทรใส่นะครับ เอานี้ลองดู นี่อันนี้โอเคเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ หลังจากที่เราได้เพลงมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อกันบ้าง นี่ ชื่อเราก็ EZ นะครับ จุดตรงนี้ง่ายนิดเดียวก็ลบออกครับ154เราก็ไปเอาอย่างอื่นก็ได้นะครับ นี่ เราเอา อันนี้ ไม่ได้ มันต้องประมาณอันไหนอันนี้ประมาณนี้ครับนี่ เปิดปุ๊บ เราจะใส่รูปเพิ่มก็ได้นะครับนี่ รูปอะไรก็ได้ใส่ได้หมดนะครับ มีบางอันนะครับที่แค่เติมอย่างเดียว หรือเราจะใส่อันในแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหม ใส่ได้หมดเลยนะครับ สำหรับผมถ้าเกิดเป็นผมผมก็เอาท่านี้เซฟเลยปึ๊บ แป๊บเดียวครับไม่นาน นี่เห็นไหม เสร็จ100ชึบ เราก็จะได้คลิป ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยที่เสียงมันเบาไปมากเลยไม่นิดนึงละ มันเบาไปมากเลยต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม